ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สามสิบสอง จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สามสิบสอง จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี สระบุรี อุทัยธานี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ ร้อนจัดบางพื้นที่ และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน บวกกับลมตะวันตก พัดปกคลุมภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก จึงทำให้มีฝนในระยะนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ